มาจ้าพี่น้องมื้อนี้ไปกินหมูกระทะกับเบนอุดรจ้า ลงพิษมองพี่น้อง <laughs> ลงพิษมองได้ย่างไปเลยเนี่ย พาพี่น้องเข้าไปหากินหมูกระทะแซ่บๆน้ำกันจ้ามื้อนี้จ้า สวัสดีจ้าเขามาถึงแล้วพี่น้องมารอกินกินก่อนเป็นสั่งหมูกระทะไปแล้วตอนนี้นั่งกินโคกรอก่อน มื้อนี้มาแบบไม่ได้ตั้งใจมาถ่ายเลยพี่น้องคือเบนไป เอาพระเบนนะเพราะว่าสิเชิญพระไปไปบ้านนะไปลาดไปเชิญพระอยู่ ลาดมาจะไปไปบ้านนะพี่น้องไม่ได้ตั้งใจลืมลืมแม้กระทั่ง ไม่ที่ว่าไอ้ไม่แล้วก็ลืมยังอันไม่ถือไทยอันวิดีโอก็ลืมพี่น้อง มาแบบแบบไม่ได้ตั้งใจเลยหิวเพิ่งหิวพอละพี่น้อง <laughs> มาพอพี่เล็ก <laughs> เดี๋ยวแล้วพี่น้องถามหมูกระทะมาก่อนนะจ๊ะร้านนี้หมูกระทะแซ่บขอบอกขอบอก มาแล้วจ้ามาแล้วหมูกระทะออกมาแล้วจ้า ร้านวอร์มอัพนะคะ เดี๋ยวพี่จะทิ้ง ที่อยู่ไว้ให้เบนจะเบนจะอันทิ้งที่อยู่ไว้ให้ใต้อันนี้เนาะพี่น้องเนาะใต้คลิปเนาะ มาแล้วจ้าตอนนี้รอคิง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 หลงทางพี่น้องบุกรถไปเข้าไปส่งอีกมองนึงอีกหานาที่นั่งบอกว่าสิมาถึง น้ำจิ้มอันนี้จะเป็น เอ่อกระเทียมพริก อันนี้เข้ามารอบที่สามเลยนะพี่น้องร้านนี้นะร้านวอร์มอัพนี่เข้ามารอบที่สามแล้ว อาจจะเสียงดังเนี่ยเนาะครับพี่น้องเพราะว่าด้านข้างเขาแบบว่าก่อสร้างอะพี่น้องอันนี้จะเป็นน้ำจิ้มพี่น้อง มื้อนี้มาชิมพร้อมๆกันว่าน้ำจิ้มเพิ่นสิเลิศดูอย่างที่ว่าแบบมีเอ่อพี่น้องแบบแนะนำมาบ่พี่น้องเพราะว่าเป็นมานี่สองครั้งแล้วนี่รอบที่สามมาสองครั้งนั้นจะกินก๋วยเตี๋ยวกินกับข้าวพี่น้องถือว่าอาหารอร่อยแล้วก็สะอาดนะพี่น้องแต่ว่าหมูกระทะเขายังบ่เคยกินเลยมื้อนี้เขามาลองมาพร้อมกันนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวอีกห้านาทีคิงๆมาถึงพี่น้อง เราเขามาลองลองแซ่บๆน้ำกันเลยจ้า ค่ะพี่น้องนางงามมาถึงแล้วค่ะนางงามประจำประจำร้านเนาะพี่น้องมาถึงแล้ว นี่กำลังย่างกินอยู่พี่น้อง
นัดวันนี้อีกสามปีได้กินนะคะ
<laughs> มื้อนี้มื้อนี้บ่ได้เอาแนวตั้งกล้องมาพี่น้องเป็นเป็นตากล้องให้คิงคิงกินโชว์ไปเลยคิงคิงกินโชว์แล้วเดี๋ยวเป็นอุดรจะกินโชว์
อ่า เดี๋ยวผัดกันถ่ายวันนี้
สุกหรือยังคะคุณ
เรามี กำลังจะนะคะกำลังจะสุก เพราะวันนี้วันพฤหัสอยู่ยังประตูเพีย เดี๋ยว
อันนี้พักกันมากินอยู่ร้านวอร์มอัพแหละพี่น้อง <laughs> สองคนแท็กซี่เขาเอาไปส่งทีมประทัว <laughs> คิงคิงกับเขาไปส่งทีมพี่น้อง <laughs> ส่วนสิมาหอด
เพราะว่างามหลาย
นี่ค่ะพี่น้องโอ้เจะขึ้นมาย่างใหม่แท็กทุนหัว
อย่างแห้งๆมันต้องแสบเด้อ กินได้อยู่กินได้อยู่มากจิ้ม
ร้านนี้ลูกค้าหลายคนหลายพี่น้อง
เต็มโต๊ะเลยนะคะเต็มร้าน
เพราะว่าบรรยากาศของเขาดีนะ คนไทยคนจีนยังกลับมากินกันหมดนะ
เราจะมาทำการชิมแล้ว
เราจะมาการชิมมาชิมน้ำจิ้มกันก่อนเลย ว่าน้ำจิ้มโอเคไหม
เอาแบบว่า original ก่อนเลยนะ
โอเค
แบบว่ายังไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มเติมค่ะเดี๋ยวนะชิมก่อนเลย
น้ำจิ้มก็จะประมาณไหนคะน้ำจิ้มเปิดเอามาโชว์หน่อยค่ะน้ำจิ้ม
แตกต่างจากที่อื่นมากเพราะว่าเขาใส่เต้าหู้ยี้ด้วยนะอันเนี้ย
ใส่เต้าหู้ยี้ด้วยเหรอ
ใช่
เสียงอาจจะเบาเลยเนาะพี่น้องเพราะว่ามันเป็น เสียงแบบพวกไอ้ พัดลมพวกเครื่องปรับอากาศอย่างทำนองเนี่ยพี่น้องเราก็ซ่อมแซมนะพี่น้องเนาะ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมเขามาให้กำลังใจเบนอุดรและน้องขิงๆเนาะพี่น้องเนาะละเอ่อคือว่าโทรศัพท์เป็นเอ่อคือว่าช่องของเบนน่ะมันไม่มีการแจ้งเตือนว่าผู้ใดคอมเมนต์อีหยังคันคอมเมนต์มาเบนบ่ได้ตอบกลับคืนก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าคือว่าคล้ายๆว่ามันบ่ขึ้นแจ้งเตือนว่ามีคนคอมเมนต์นะพี่น้อง เป็นจะต้องเข้าไปดูในอีกอันนึงถึงจะเห็นนะพี่น้องนะ
เดี๋ยวจะลองใส่พริกเพิ่มลงไปหน่อยนึงนะคะน้ำจิ้มเก่าก็อร่อยอยู่แต่ว่าเป็นคนเผ็ดร้อนค่ะเลยต้องใส่เพิ่ม
อ่าลองใส่ดู
โอเคค่ะ เป็นน้ำจิ้มเต้าหู้ยี้นะอร่อยถือว่าเป็นเจ้าแรกก็ได้นะเพราะส่วนใหญ่แล้วน้ำจิ้มส่วนใหญ่เขาจะ เป็นซอสพริกจะเป็นในสไตล์แบบ อันนี้ออกแนวจีนๆนิดนึง
อร่อยไหม
ได้อยู่
ไฟใหม่เด้อไฟแห้งเด้อฟ้าวๆเด้อ
บรีบ เราต้องรีบย่างนะจ๊ะไม่งั้นจะไหม้
ถ้าคิงคิงชิมให้เบิ่งนี่คือสิโดนนะพี่น้องเพราะว่านางเป็นคนเย็นๆใจเย็นๆนะเดี๋ยวเบนอุดรจะชิมให้เบิ่งเอง
ค่ะ
แซ่บบ่แซ่บ ต้องให้เบนอุดรนี่เป็นคนชิมพี่น้องถ้าคิงคิงนี่เจ้าทาไปโลด
หาหมูกันไปแล้วก็บอกแล้วไงนัดวันนี้อีกสามปีข้างหน้าอืม ไม่ใช่ค่ะ
คือสิว่าเย็นง่ายดอกเป็นสิว่าชิมว่าน้ำซุปมันจะแซ่บบ่เพราะว่า กินหมูกระทะมันจะต้องน้ำซุปแซ่บแล้วก็น้ำจิ้มแซ่บน้ำจิ้มนี่มันก็ออกแปลกๆแบบว่าใส่อย่างไรหญิง
เต้าหู้ยี้ค่ะ
ใส่เต้าหู้ยี้ในสิงคโปร์ก็เพราะฉันได้เห็นนี่เนาะ
อืมยังมาทัน
มาชิมน้ำซุปกันก่อนเลยพี่น้อง
อื
ว้าน้ำซุปนี่ถือว่าโอเคมากเลยพี่น้อง
ม บอกเข้มเนาะ
ไม่เค็มมันออกนัวๆมันออกนัวๆพอดีน่ะ บ่บ่ใส่เครื่องปรุงใส่อย่างก็ได้บ่กินน้ำจิ้มก็ได้เพราะว่าคันสำหรับคนที่อยากจะซดน้ำมันร้อนแห้งๆมาแบบจริงๆนี่นะ กินน้ำซุปมันได้เลยพี่น้องน้ำซุปเขาแซ่บโอเคอยู่พี่น้อง
ขี้เมาควรต้องมานะคะ
อันนี้บ่แม่นอวยเพิ่นได้พี่น้องมากินเฮาก็จ่ายเงินบ่ได้อวยเพิ่นแต่ว่าของเขาแซ่บเฮาก็บอกว่าแซ่บเนาะพี่น้องเนาะคันบ่แซ่บเฮาก็บ่พูดหลายแต่ว่าอันนี้ของเพิ่นแซ่บเฮาก็เลยต้องมาแนะนำต้องนำเสนอเลยพี่น้องว่าแซ่บจริง นี่เบนมากินรอบที่สามแล้วนะคันบ่คันบ่แซ่บบ่อร่อยจริงเบนสิบ่มาเพราะว่าอย่างมันเสียเวลาเฮา ถึงเฮาสิเป็นช่องน้อยๆแต่มันก็เสียเวลาแต่นี่ของเขาแซ่บทานพี่น้องเดี๋ยวเบนจะเอาที่อยู่ไว้ให้ใต้อ่าคลิปนะคะ พี่น้อง ใครอยากมาสนใจมากก็มาได้นะพี่น้องเนาะอยู่นี่บริการดีแบบ บริการดีทุกระดับประทับใจนะพี่น้อง
กำเงินก็มาได้แล้ว อืม
จ้า
หมูตุ๋นเนี่ยก็สิบเจ็ดตัวไหนอะ
หมูตุ๋นไม่ใช่ตัวพี่คาโล แต่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องบ่เฮ็ดยาวดอกแค่มาแนะนำว่าร้านใดแซ่บบ่แซ่บเป็นพี่น้องเพิ่นอยากให้เออพี่น้องฮู้ว่าสิงคโปร์ตรงใดแซ่บอิหยังซี้นะพี่น้อง แล้วตรงนี้คล้ายๆแบบครอบแบบว่าคล้ายๆว่าเมืองไทยเด้นี่พี่น้องคนไทยเฮาก็หลายแบบอบอุ่นนะพี่น้อง เจ้าของร้านหรือสิพนักงานอิหยังนี่เพิ่นก็บริการดีนะพี่น้องบ่มีแบบ มาอ่าพูดคำบ่ดีกับเฮานะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ พี่น้องขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจที่แวะเข้ามาติดตาม ทุกกำลังใจที่เอ่อคอมเมนต์มาที่มาติดตามให้เบนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เบนเล็กคิงๆไปก่อนนะคะ พี่น้อง สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ คลิปหน้ามาเจอกันว่าเราจะมาทำอะไรกัน และไปกินที่ไหนนะคะ วันนี้กราบสวัสดีค่ะ